เด็กตารับรับหอดปูดปอสามเรียนจบกศ อีสาม มันก็จะเป็นโพดเป็นโพเนาะ จะเป็นเหตุบาปเหตุเวรกู้ให้
สาม มายันเด็กจากสามเทียนั่นล่ะ
เอาผู้ใดล่ะฮะนี่
คอยนาลาเหมือนเว้ย
ยางมั้ง จะได้จะมา ลองมาตั้งแต่พ่อสามคำอยู่ละยันแล้ววะนี่แม่
พี่น้องก็เฮ่ตายว่าเด้
เฮ้ย มาเด้อคนได้มากินตับกินปอดคอยเด้อ
เนี่ยเป็นตะลงไปอยู่เด้เนาะ
ขอบคุยค่ะ
คุณค่าแม่นผู้ใดละเด้ให้นั่นน่ะ
พี่ดีเจสาวน้ำยืน
โอ้นั่งหนาเลย
จ้า ฝากไปให้พ่อยุทธ
ครับ
อันนั้นแตกเงินลอยอันใบเช่าจักหาบาท
ไปพอต้องแตกดอก
เอาค่าฝาก20แม่
เอามึงก็จะกินคิ้วจอบเลยเดี๋ยวเว้ย
เอามาหาเงินได้นี่
หวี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 
วีวี เอาไปให้เพิ่นลอย เอา จะใส่เฮ็ดนาอยู่เขาอยู่เขาและทอ
บ่ได้เห็นมันเป็นโดยธรรมชาติ
พูดจากว่าเขาหยอกบ่เร็วนี่
ช่วงกูสิได้เนาะ
ใช่ล่ะ
ขอบคุณครับ
ผู้ใดหลักควักไวๆอยู่
อย่าไปนะเพราะอาบแม่เว้ย โอ้ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มันไปได้ทานี่มันจะใส่ขึ้น
อัน
ให้ตู้ข่อยน้ำเนี่ย
นี้ให้ เป็นพ่อยุทธอีกที โอ้ยจะเป็นมิตรฝากมิตรฝาก
เวอร์
อันใด
เมื่อนี้หัวหน้าบ่มีเสียงดอกเวอร์
อันใดก็
หัวหน้าบ่มีเสียง
วิแม่บ่มีเสียงล่ะเราแห่งจมดี
เมื่อนี้หัวหน้าบ่มีเสียงเฮาบ่ต้องขึ้นง่าย
มือไหน เราบ่มีเสียงมือนั้นข่อยถือจมคาโกมู
จังจมบางไหน
วิเดี๋ยวสิเปิดแชทให้อ่าน
เปิดไว้
แล้วทักแชท
เอาไม่ยัง
ปาดอีแม่
ฮะ
หูยแฉวเราก็เกิดห่างแท้
นี่ อุ้ยแขววังเนาะ
แม่คือว่าสามเอาเนี่ย
ลา
หยอกด้วยจะเชียร์ด้วยแม่เด้อ
สามจะได้มันว่าแมันเข่าหน้าปังได้เลยนี่
อุ้ยแชบหมูเลยคือแต่แชบ
เนี่ย วางลงวางลงจะสวดลวดมันน่ะ
โทษนะแม่เด้อ บ่ไปบ่ฮอดดอกจ้าย่านถือแต่อัง
ขึ้นมา
โอ้
โอ้ย
เอาซอยเหลือกันเนาะ
อย่าหันดู ตาย
เสีย
บ่อยากอายสิวติเดี๋ยวนี้
โอ้ยเสียใส่สิว
มึงอยู่ดากกัน
เอาสิวมันขึ้นหน้าผู้ใดว่าสิวขึ้นดากได้เดี๋ยวนี้
บุ้ยมู
เดี๋ยวพอยุ
จะหนึ่งเป็นฝ่าเลยฮะ
เจ้าคืออย่างกับข่อยบ่นี่พ่อใหญ่นี่ พ่อ
ฮะ
ไปเอาผู้ใหญ่บ้านมา เจ้าคือเล่งใส่ตะดากข่อยแท้
เร่งคือสิยิงแล้วบ่แล้วสิบีบสิวให้
ข่อยสิไหมเล่าเดี๋ยวนี้ เราเล่งยังสิไหม เราก็สิว่าตัวคืออยู่ในใจนะ
ว่า
ดากพอดากไม่หยังมันก็ดำเขาเสียแล้วก็
ใส่แน่สบู่สมุนไพรอิงอ่อนสวยจริงต้องอิงอ่อนมาผิวเนียนหน้าขาวใส
ฮะ โอ้ยมันสบู่ท่าหนามันบนสบู่ถูดากได้ตรงนี้
มันถูได้เหมือนโต
โอ้ยถูได้จังไหนดากข่อยมันเป็นดากที่ดำทาวอนอยู่แล้ว
อย่าหันไปทางดูมันนั่นไรล่ะ
เอาเดี๋ยวบัดนี้ให้ถามนะต่อ
ว่า
คณะผู้จัดงานค่ะ อันนั้นแอมเอายังกว้างกว่าดอยแต่สังกะสีนั่นอันถอยเขามาอีกก็ได้ดอก
เพิ่นฉีกข้านขยาย
โอ้ยไปก็มาเดือๆมาเพิ่นสิมาอีก
แมน
ว่าต้องขยายดอกคอยว่า
เป็นยังไง
ปล่อยให้เจ้าของฟรีเลย
ห่วยเขาเป็นงานการกุศลนะครับนี่
บ่ต้อง เอาบ่ต้องเก็บบัตรเนี่ยบัตรเขามาบ่ต้องเก็บเงิน
สิเก็บยังไงสั่นน่ะ
อุ้ยบัตรออกไปพุ่นแม่ เก็บเอา400ก็ได้บัตรหนึ่งอ่ะ
เป็นยังไงพี่น้องกันทะล่มเฮา
พี่น้องกันถล่ม
เออ
พูดกันหลายอยู่ได้พอแต่ว่ามันเดินกว้าง
แมน
มาฮอดเอ้าคือว่าให้ไปเล่นอยู่มหาลัยงานฉลองมหาลัยครบ24ชั่วโมงบ่ค่อยบาง
มึงคิดได้จังไดเอาคิดได้จังได
ท่านเป็นว่างานฉลองมหาลัย ท่านผอ.ท่านด็อกเตอร์คือว่าโทรหาเมียนอคือ
เอา ไผเมียด็อกเตอร์ไผเมียท่านผอ.
อ๋อกับว่ารู้อีหยังนอ
เดี๋ยวมึงเป็นบ้าอย่างก็เลยนี่
เอา เมียเด้นี่
ฮะ
เมียท่านดอต่อเด้นี่
เมียด็อกเตอร์เนี่ยนะ ด็อกเตอร์ไหน
ฮะ
ด็อกเตอร์ไหน มึงจะว่าดอต่อคันดอต่อมันดาบตำรวจ เอามึง
โอ้ยจะมาเรียกตำรวจ
ไม่อย่างอีก
ข่อยแห่งสร้าง
สั่งจังได
เนอะ จะมาหาว่าอะไรมึงบ้านนี่ขี่รถกับบ่ได้ขี่ดี
คือสิบ่ขี้ดี
เอาบ่ใส่หมวกกันน็อกจับเฮา มันว่าจับหมวกกันน็อกข่อยกับบ่ใส่
เป็นจังไดบ่นี่
ข่อยย่านถือจับ
ห่วย
บัดบ่ใส่ไปแล้วข่อยจับปรับเฮาพร้อมนี่แม่
เขาไม่ว่าให้สวมหมวกกันน็อก
ให้สวมหมวกกันน็อกกับสิจับข่อยเฮ็ดหยังล่ะบัดพันว่ามึงจะไปทางนั้นเด้อจับหมวกกันน็อกพันว่า
คนสื่อสารผิดเอง โอ้เดี๋ยวนี้พอวิไลเทคพอวิไลเทคนิคนี่ผัวเจ้าติ
หัวเก่า
สื่อว่าจังไหน
จื้อบ่ได้มันหลายคน
แม่นบ่
มาฮอดแล้วบ่สนใจฮอดเฮาแม่ อันนั้นให้เฮาลงเดินนี่
ขอบคุณหลายๆเดี๋ยวเพิ่นยังให้ทางเที่ยวทางผ่านอย่าเหลียวเบิ่งดูอะไรพนันไร
ทางเที่ยว ซุ่มนักเด็กน้อยนักเรียนมาเห็นข่อยป้าผู้สาวคือบ่งามเลยว่าซั่น
ผู้บ่าวเทคนิคอ่ะ
ผู้บ่าวเทคนิคผมยิกตากลม อันนั้นมาหอดมาหอดนี่ละ
ไปไหน
อุ้ยข่อยกับว่ามันอหย่าง บุ้ยงานใหญ่เติบอยู่ในเพิ่นจ้ะ
ยังไงครับนายอำเภอมาเองปะเนาะ
อุ้ยสอสอกับมาพ่อเอ้ย
โอ้สวัสดีครับท่านสสครับ
สังกะสีนั่นไหม
โอ้ย ป๊าด
กว้างอีหลีเด้เข้ามาทางนอกนั่นเขากันเข้ามา
แมน
บ่อันคือเลข ใจ
เอาว่าอยู่นี่ได้เลขอันละตี
พ่อเอ้ย
ว่า
ว่าสิมาจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแจกเขาหาผัวเก่า ผัวเก่าตายก็เลยได้ผัวใหม่สิ อุปสมบทผัวใหม่พร้อมกันในโตเลย
เอางานปีหน้านี่ปี68นี่เต็มแล้วครับ
คณะสาวน้อยเต็ม
เต็มแล้วครับ
โอ้ยสิได้บ่ล่ะฮะนี่
เอาจังสี่ฝากวงสอง
เอา
พี่น้องเด้อนะครับทางทีมงานอชเฮาคือกันทางนั้นพัฒนาชุมชนหรือพี่น้องเฮาทางอำเภอกันทล่มฝากไว้ในวงใหม่
อาจารย์ มีวงสองอีก
จะเปิดวงวันที่31สิงหา
อุ้ยมีหลายวงปั่นให้โล
โดยการบริหารของบอสโจ เวทีเครื่องเสียงคือกันเมื่อ
หัวหน้าโจบริหารอีก
ผลงานการแสดงบ่ต่างกัน
ป้าสิบริตัดอันนั้นเครื่องนึงอยู่นี่เครื่องนึงไปวงใหม่จีบาท
บอกกันจะมีทีมงานที่เตรียมรูปแบบ
โอ้อันอุ้ย
รับแต่วัยรุ่นครับเท่าๆที่ทิวบ่เอาครับ
บ่เท่าเทียวว่าเอา
บ่
โอ้เจ้าเท่าคือสาวหน่อยเด้อข่อยบ่มักแม่นแท้โคโซ เท่า
พ่อหลอด
พอหลอดแล้วเป็นพิธีก่อนเนี่ยล่ะ
นั่นล่ะพ่อหลอด
เพราะ
นะ
บ่ต้องคุย
เป็นหยัง
คนระดับโจ
หลับแต่อายุ16ครับ
ยมนินตาถึงของ
ตาถึงของ
เอามาเบิ่ง
อยากเบิ่งเล่นบ่
อยากดู
บักหลาเอาได้ใช้อยู่หลังเวที30คนขึ้นมาลุกขึ้นมาขึ้นมา
เอาเก้าอี้มาให้กูนะลูกพี่ บักเปียกบักผียมใส่มึงเอ้ย
หยอกกันดีดีดอกผัวเมียคู่นี่
ฝามันอยู่
โอ้ย
พ่อ คือว่าเท่าเท่าทิวทิวพ่อเอา อันนี้ วัยรุ่นตีนี่ อุ้ยขันวัยรุ่นสนิพอขอยอยู่เฮียนสิพ่อเปียพุ่นตี ตายตายตาย
และสมมติตัวคานี่ มีน้ำเสือว่าขุนแผน
โอ้ล่ำกับฟังเป็นตาฟังอยู่
พ่อแม่เอ้ย เดี๋ยวนี้แสนเสียใจข่าวว่าเมียไปมีสัว
มึงล่ำยังคุณแผน
วันทองเอ้ยกูสิบุยเพมางชีว่ามึงจะต้องหมุน
เนี่ยเหรียญสู้
สั่งมาสูนแพงมือนี้ชีวาเจ้าสิบ่ยัง โอ้ย
อ๋อ หมอลำคณะนี้คือกลุ่มดีปัญญาพระราชวะ
กลุ่มแบบไหน
ลา
จักเฮ็ดอีหยังดอกนะกระไดยิกยิกแงกแงกเฮ็ดหยังก่อนเดี๋ยวนี้
เฮ้ย เฮ็ดอย่างละบาด
ยิกคิว
มายิกเฮ็ดหยังคิวคือ
เอายิก
ยิก
บ่ตีเอา
โอ้ย ไผพาตีคิวไม่ได้เห็นผู้สาวงามกะ
เอาบ่เคยตีคิวตี
บ่
ภาษาไทย
เสน่ห์อีเนี่ยไปสอนจังหวัดให้ตีคิวบ่เป็น
โอ้ย
เห็นผู้สาวเขาต้องเห็นผู้สาวเขาต้องให้สัญญาณในยิกคิว
เจ้าตีคิ้วว่าเป็น ไอ้ยิคิวลาภาษาอีสานเขาเอิ้นตีคิ้วสิบอกวิธีเฮ็ดมันจังสิถูกต้อง
เออ ไปบอกเอ็ก
เป็นยังไง
มันสิยากอหยังภาษาตีคิ้ว เอาเลียดโป้งออกกันในตัว
เออ
นั่นแหละถูกต้องไปเห็นดาวไป
บ่ว่าแต่ดาวเห็นฮอดแมงหิ่งห้อย สมมุตินามไปตามท้องเรื่อง
โอ้เสียงรอเว้ย
ข้าน้อยเองมีนามแล้วว่าขุนแผน เดี๋ยวนี้
คนจะได้ สิมาซื้อค่อยแฉงจังได๋บัด
โอ้ยมันเอาเห็ดกระด้างตีเห็นหูเดี๋ยวนี้แม่ขุนแผน
โอ้คุณแผนโทษโทษโทษหูบ่ดี
เดี๋ยวนี้สิบบาทสาหาบาลือเขาก็บอกว่าเมียเขามีสูงไหม
เฮ้ยอีบันท่วงอีหาต่ำใส่มันบ่ดีครับ
แม่ อีพันทองเอ้ย
เล่นสู้กับผัวนี่
ผัวนี้ไปอยู่บ้านมึงนั่นก็สั่งเป็น
ผัวไปลบเมียเล่นสู้อยู่บ้านอีหาทางใส่
โอ้โอ้
หาแม่มันถิ่มโลด
ในที่สุดมันก็มาอีอ๋อก็บอกคุณสร้างอยู่นี่นี่เอง
เล่นสู้กับผัว
กูเจ็บอกปั่นไฟใหม่กูเจ็บใจปั่นฟ้าผ่า นะละกู โมหลงกู พุทโธหลงกูสังโฆหลงไหล โอ้ย
มึงเป็นอย่างบ้าหมูมึงขึ้นที่บ้าน
คอยสิพาเจ้ารวย
ด้วยจังได
โอ้ย ถ้าแป้งเขาบ่เอ้ย
ไม่หยัง ฮะ
ไม่บ่ดังซ้ำ
มันสิบ่ดังสองตัวมองกล้อง
สองโตอยู่ไสแล้ว
แห้งอย่าปากแห้ง
สองแปด ดึงขึ้นมาแม่นบ่ล่ะพี่ออกแปดออก เห็นจัง
โอ้ย บักหมอลำบ่พ่อผมช่วยรถเอ้ย มึงจะมาสองตัวแปดออกแม่มึงอยู่ไสเดี๋ยวนี้
ไม่เห็นกับตาสิมาเถียงให้ยังดูนี่แม่
มันมาเป็นสองตัว
ไม่ยัง
สองไข่
ใครยัง
ไข่หำกูแปด
โอ้
ยังมันมีเสียง
เสียง นี่อีพันทอง
เออดังนี่โต
โตหนีบอย่างอีห้ามึง
มันเจ็บเลยหลง
วันทองเอ้ย
ฟาน
ไม่ยัง
ฟักเขาลี่ตีหัวได้นี่
โอ้ย
สิมาวัดทองวันจันทร์วันพฤหัสแม่ยังอยู่นี่
เอาว่าอยู่นี่เจ้าบ่แม่นวันทองเลย
เนี่ย ว่าแม่นแล้วเนาะ
มึงบ่แม่นวันทอง
เอา
มึงคืออีพรแมนบ่ มึงคืออีพรแมนบ่
เด้
โอ้โธ่ อีพร มึงไม่ต้องมา เช็ดตัวจิกลิกจอกหลอก มึงไปแอบมีสู้สู้ไส้
เอาเป็นอย่างบัตร
เดี๋ยวก็ให้หันให้นีเขา มึงให้ยังเขาแน่
โอ้ยหนูไม่ได้ให้คีย์การ์ดเขานะ
สรุปแล้วมีโลกจังใบ
เจ็ดใบค่ะ
อีพร มึงเล่นผิดคนแล้วมึงรู้ไหมว่ากูนี่เป็นไผ่กูนี่ของจริงกูนี่ของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆกูนี่ทีแท้กูนี่ทีแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆ
โอ้ย จ้ากระเบื้องสภาพมันยังเป็นบ้าเลยมันลองอยู่ บักปอบนี่ มึงสเต็กมึงกินไปยาเบาอันยาจิตเวชขอนแก่นมึงนั่น
มันเป็นยังไงเนี่ย
มึงบ่นโอ้ย
กูไม่ได้กินยาจิตเวช
ตั้งแต่น้ำยากระท่อมเป็นราคาอันถือกฎหมายมานี่มึงเป็นบ้าไปทั่วทีบเนาะ
เอาบอกอยู่นี่เป็นบ้าย้อนใบกระท่อมติ
เป็นบ้าย้อนน้ำกระท่อมนั่น
ห่วยว่าเป็นตะกินเด้อขันวางสันน่ะ
กินน้ำอันอื่นมันจะบ่เป็นบ้า
น้ำยัง
น้ำเถียงหน้าพุ่น
มีมึงมาเห็นก็เห็นแต่ต้นกระท่อมต้นเถียงหน้าเป็นยังไง
ต้นเสียกูบ่ฮู้จักคือกันล่ะมันมีกระท่อมมันก็ต้องมีเถียงหน้าล่ะ
สรุปแล้วเจ้านี่อีพอนกับบ่แมน
บ่แมน
อีวันทองกับบ่แมน
บ่แมน
เอาเราคอยเป็นขุนแผนคอยจีเล่นกับอีวันทองผู้ใดบัดเนี่ย
อีจักน้ำ
สร้างนี่คอยออกมาขายอีวันทองเนี่ยนี่แม่
ไปหยังล่ะบัดนี้
เอาย่านถือของแท้มันอีก จะวืดวืดต่ำนึง
อุ้ยเจ้ากับคนแรกออกมาฉากต่อไปขุนสั่งขุนวันทองเขาจังสีออก
ตายซ้ำนี่แม่เนาะ
เรียบพี่ลีแม่ ชุกกูเล่นตลกเล่นกูเจ็บสูมือสูมือ
ฉากนี้บ่ท่านได้ขาแม่นบ่
ว่าฉากต่อไปครับ
ฉากต่อไปคือขาเลย
เตรียมตัวในแม่เนี่ยแม่ใส่ในแม่ถุงเท้ารองเท้าแม่
บ่ได้ใส่แล้วครับ
คือบ่ใส่ราคาด่างขาไล่เป็นหยังเว้ย
ห้องน้ำมันอยู่ไกล
อยู่ไกลไปเลยเดี๋ยวนี้คืออยู่ซ้ำนี่นึงห้องน้ำ
อยู่สิไปยังเนาะข่อยไปบ่ฮอดเนาะก็
เป็นคือ
นำมันข้างๆอาคารแล้วก็ถอดถุงเท้าเจ้าของแล้วเซ็ตแล้วทิ่มไป
โอ้ยเล็กตัวลูกหลานกระพันลงมือนี่เด้บัดนี้
บ่มื้อเช้าข่อยสิไปย่องเอาอยู่
ว้าย
โอ้ยบอกบอล่ำออดแตกเอาแม่นกองผมแม่มันอีไรละบาด
กล้องผมอุ้งอิง
โอเคกล้องโอ้ยใครเจ๊พ่อ
นะ
บ่เอาดอกเท่าโพดบอกว่าหัน
ไปยัง เอาจะได้นุ่มๆเอารุ่น
เอานุ่มๆรอๆ คือจังพระเอกวัดศิวดลไหม
เอ้ยอันนี้นุ่มก็วัดศิวดลอีก
เอานุ่มโอ้นุ่มกว่านั้น
ขนาดฟันน้ำนมมาท่านเกิดเอา
เออ
จักสีนุ่มมานุ่มเอา
บ่ทันได้มีหัวแขว
โอ้ย
อยากเห็นกูอยากเห็น
อยากเห็นเดี๋ยวบักลามาลูกมา
เอามาเบิ่ง โอ้ยสะอ่อนเสียงดนตรี
เอาเป็นหยังก็ได้นี่
ยันผีหลอกผีหลอก
โอ้ยจากพี่หลอกกูท่านไหนดอกเว้ย
เฮ้ยเห็นบ่หลอกคอยแล้วหายโตได้พร้อมบุญแม่
กูบอกแล้วว่าใจสกินไหลน้ำเทียงหน้านั่นน่ะ
โอ้ยสิมากินอะไรก็บ่กินน้ำเถียงหน้าจังเจียพ่อเอ้ย อุ้ยจะว่าเจ๊เนี่ยอุ้ยอยู่ข้างหลังเจ้าเห็นไหม
บอกเป็นตัวเทียบตัวแดดนี่สิมากาดอยู่ทางหลังผม
โอ้ยคนชิ ผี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 มันสิเข้าสิงเจ้าแล้วนั่นน่ะ
ฮะ
ยา อายุ เจ้าเตือนยัง
หยุดกูมีพานะ
ฮะ
โอ้ยอย่าว่าตื่นหยังเถอะเว้ย
สิแลนหาแม่งอีตะยางมึงก็บ่ไปตะเบิงอยู่
เตือนยังเนี่ย
ตื่นเจ้านั่นละ
ไม่คิดตื่นหาคิดแตกอย่างคนรอแบบนี้เนาะ
โอ้ยบักขาจักหมาเอ้ยเฮ้ย มารออย่างซ้ำนี่
ยา
แม่มึงเสียวผัวไหมจิบัดเนี่ย ว่าใจยังเว้ย เฮ้ย
ยา
สิเกิบใส่เหยียกจักบาทเลยเนี่ย เจ้า หัวคือดีใช่ไหม จมเลินเลย
ไอ้
เออ
มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใคร
บลู
ถามจริงๆมึงรู้ไหมว่ากูเป็นใคร
เออ โอ้ยบลู มาสอนมาสาขาญาติมึงกูมันไม่เสียงกูงุดหงิดจิ๋มกูอยู่นี่
อ้าวแล้วกูเป็นใครวะเนี่ย
บลู
กูบ่รู้
กูรู้แล้ว ยา
สิทาข้างหูมึงเลยนกข้าง
ลูกก็บอกไว้ที่ละว่าซื้อหยัง
เฮ้ย
ชื่ออย่าง
กูเป็นมหาโจร
วายมหาโจร
นั่นล่ะเห็นบ่ล่ะ
อาจารย์โปรดโจร
โจรปล้นฮะ
กูเป็นมหาโจร ฆ่ามาแล้ว999 ศพ มึงนี่ศพกี่พัน
จังหอบพองมาขากู มาตายก้อนกูสัก ซัดหัวมาห้านี่เด็ดใส่ขี้
ดาบสองเหล่มบ่ได้อยู่หั่นน่ะ มึงบ่ย่านตายที่ใดเนี่ย
ก็ย่านแล้วภาษาซ้ำนี่นึง
เอาบักปอบไปก็เฮ็ดนาเป็นตาย่านแหน่ขุนโจรก็ได้
บ่เยี่ยมบ่
เฮ็ดให้มันเงียบๆได้มั้ง
ต้องหูมันกูนี่
เออ
ไล่
จับมือเนี่ย
ย่านบ่
อัศจรรย์กูไม่เคยเห็นคนกินดังเจ้าของใด
ห่วยมาสั่งว่าแต่
อีหลีได้พอไม่ได้เว่าเป็น
ใส่เฮ็ดจังได๋
เห็นเพิ่นเบิ่ง ไม่ได้หาซื้อแนวกินยากจากเขากินดังเจ้าของเลย
เอาเวลากูมาเอาเวลา กูหายใจไม่ออก
ซื้อว่าจะได้ซื้อว่าจะได้ก็จอมชนเนี่ย
เฮ้ย กูชื่ออย่างเอา
เอา
อ้าวซ้อนใส่กัน
โอ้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  องคุลิมาน
องคุลิมาน มันบ่มีหรอกเป็น
น้ำตามันหงไว้แล้ว
น้ำตาหงเลย
ตีกูทุกมือทุกมือนะมึง เออนั่นแหละ
จังหน่อย
องคุลิมานนั่นแหละ
องคุลิมาน
เออ
มึงสิขาไปเพื่ออย่าง
เพื่ออมตะ
เอาไอ้มึงสิอยู่หาแม่มึงยังก็รอดแท้ อ้าวไปมาแล้วเป็นผู้เดียวสิอยากนอนได้แล้วมึงอยู่หัน เออนี่อีกแล้ว
เฮ้ย มันต้องว่าหลายความ มึงเอาชีวิตมึงมาเดี๋ยวนี้
เอามึงเอาชีวิตกูแล้วกูเสียชีวิตใส่ๆมาเดียว มันนี่ว่าคือการ์ตูนเนาะ
แล้วแต่ไง
ว่า
เอาชีวิตมึงมาก็ยังกูขี้ขาเลย
อย่าเอา ขอลองต่อเศร้าขาซะ
ว่าจะเอาชีวิตเขา
ฮะ
เศร้าขาซะ
เฉยเลย
โอ้เจ้าขา
เออ
กูเห็นแค่ข้าวกำกระทำของมึงไว้คือ แค่ฉันมึงเอานิ้วมือมึงมาแลกเอา
เออเอาไปยัง
เพื่อเป็นอมตะ
ให้เขาไป
เอานิ้วมา
บ่ขาดมันบ่
ก็
จัดไป
ชัดเจน
เออ
มันไม่หนังเลยลูกพี่
คุย ชัด
แบบห่าวๆเดี๋ยวพี่น้องมักห่าวๆ
บ่
เออ
เฮ้ยห่าวห่าว
โอ้
ยา
แม่มึงมาหาโจรวิลีว่ะ หาพื้นบ่ได้ขา
พูดนะคุณ
แต่นายเนาะ อยากสอบใส่กูอีก
แล้วบ่กินมึงสิกินหรือบ่กิน บ่เอา
เออ
โอ้ น้ำหาเบิดมือ
พ่อ จินตลามารับเชิญบ่มือนี่
บ่ได้ยินวางได้ได้ล่ะ
เอาข่อยเห็นเล่ายวงหัน
อยู่ใส่
ฟ้าพาไปเยี่ยงลงแล้ว
อันนี้กระจักมันอย่างนี้เขากำลังเล่นกันอยู่ดีๆนี่ก็ได้
เอ้ยมึงล่ำเลียงได้ละใหญ่
เอาวังเว้นเขาว่ายากินปิงแม่นบ่
ตัวเล่นไปอย่าง
อีเขียวคอมตอนนั้นเป็นลูกไผ่
เอา มึงเสียไปยังมัน
เอาปิงให้เจ้ากินตัวเนาะ
กูบ่เจ็บกูว่ามันยามึงแหม
ได้
เจ้าจะเป็นยาไหม
เฮ้ย
อุ้ยล่ำยังไงก่อนยากินปิง
ยากินปิง
เห็นว่ากูตายย้อนปีกเนาะ
โอ้ย สามสากกับสามเหลี่ยมเอากันไปบอกเขาล่ำเรื่องนี้
เอาเรื่องนี้ป่ะ
เอาเรื่องนี้
เอาเรื่องนี้แล้ว
เออ
ปาดจนว่ากูวูบเลยเมื่อกี้ เอา ผู้ใดม้วนพระมาอีก มาถือกินไว้แต่ คือว่าทัดใจขาดอยู่
เรวเราตนได้ออกจากอาราม เพื่อตามหาคนหักแม่ลาวดีหน่อย
เห็นพระแล้วใจถอย
ใจพี่ยังแก่น้อยนำนางลูกเศร้าคำปฏิบัติทั้งธรรมกับบ่บรรลุใด
เอาไปใส่ละ
เพราะใจอายห่วงแต่นาง
ฮะ
แม่นี่
นมัสการพระเข้าจุน
ไม่อยากพาเข้าจุน
พระคุณเจ้า
ฮะ
อะไร
อีลีวดา
อย่าง
ไม่หยังอีก
มาแต่ใส่อีก
มึงไม่น่าเป็นคนสอมรอมสอมปลอมหลายจิตหลายใจ
อย่าง
มึงหลบกูมาอยู่นี่เนี่ยกูตามหามึงหัวสุกหัวส้น
โอ้ ย เศร้าเนี่ยออกมาแปดคนรับแปดเลี้ยงเขาโลด
เอาลาวดีเจสิให้
ปีบดังมันจะก่อน
อีหลังยังคืออยู่ตัง
โอ้โหเพ่เพ่ มาฟังหน้าฟังหลัง
แม่อยากจะวางสั่น
ใครว่ามันล่าก็ดีล่าก็แดกเจ้านี่เดี๋ยวนี้
เอาเป็นยังไง
เป็นเจ้าภาพ คุณน่ะแปลเงินเจ้ามากินมาท่านน้ำนะ
มาเดี๋ยวเรามาท่านตายได้นั่นน่ะ
แม่มันติ
รับ
กูว่าเด็กป่วยอยู่
ผลบุญส่วนกุศลแล้วก็ขอให้ได้รับรู้ ไปมา เจ้าเป็นอย่างบัดนี้
เป็นเรวัตเด้
อุ้ยเลยว่าจะได้มาเถ่าแต่เอา
เท่าจะไหน
นายเหี่ยวบ่ลง
เลวัดลีลาวดีนี่นะ
เป็นเลวัดบ่ลุงดอก
เดี๋ยวว่าเถ่าสิไปซ้าย
เจ้าเห็นบ่หัวหน้าโจทย์พระเอกเขาเจ้ามีผู้รอเจ้าต้องไปเสริมหนาเล่นเลี้ยงไม่
เล่นเรื่องไหน
เล่นเรื่องใด
ใส่อยู่
บ่เล่นดอกเลี้ยงไส้อิว
มันเป็นอย่างไรพอ
ขั้นน้ำหาพระไตรปิฎก
เอาไส้อิ๋วคืออย่าง
เมาละตีเท่าตีนุ่ม
ลิ
แม่มึงเอิ้นกูพ่อปูอยู่ บ่เท่าเฮ็ดได้ไหน
ไปวะ
เออ หมู่เขารับเลี้ยงไหนค่ะ
หลายเรื่อง
เรื่องไหน
หลายเรื่องเหรอ
หลายเรื่องแล้ว
ซีสากเรา
เอาเนี่ยเอายังล่ามาดีนี่แล้ว
เอาคันสันรับเรื่องนี้แหละท่าน
เรื่องนี้นะจะมันเป็นนิทานซาดก
จ้า
ปฐมสมโพธิ
ใส่เขาโคตรได้หลายเราค่อยมาก
บ่มีเป็นบ่มีหกพ่อเอ้ย
จากนั้นขุนแผนตามหาน้องอีวันท้องอีสานสัว
บอกปอบนี่เพราะท่านได้แล้วอยู่
วันท้องหัวมึงมีอยู่แล้วมึงนั่นกระสังเป็น
โอ้ย
โอ้ กูมาเห็นกับหูกับตา ขนาดพระสงฆ์องค์เจ้ามึงยังมาไม่เป็นเลย อีวันทอง มึงตั้งจิตใจสัวสาย
เอามาเลย
มื่อนี้กูสิประหารชีวิตมึง
เหรอ
ตัดคอมึงเสียบใจ
สิมาตัดคอกู สาวเนี่ย เศร้าเถอะเอ้ยอาจารย์สาว
มันเอาบ่ได้
บ่มีสมองเอ้ยคือ
เอาให้มันเนี่ย
แล้วแต่ขาคนหลายๆแล้วแต่เป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่ เจ้าดาบขากูเก่าบ่ได้บักกระจอกเอา มาขามัน
กูสิตัดคอมึง มึงตายอีบันทอง
ยา
โอ้ยบักแม่งงอดน้ำนี่กับพ่อท่านได้หนีอยู่
เมื่อที่ไปไฉ
แต่สิ่งนี้ต้องเขาขา
มึงสิไปใส่
อ๋อแอบมีชู้กับพระมันบอก
ตอนนี้ก็ได้
เรียกพระหน้าตาดีๆกูว่าอย่างหรอกเรียกเอาพระหน้าตาคือลิง
บักภาคมึงเอ้ยมึงกับบ่เบิ่งหน้ามึงเนาะ
นั่นหยัง
หน้าคือสินยำไข่ไปนี่แม่
มึงก็สิว่าจะของคักนอกบักพีก้อยกอง
กองไก่
โอ้ย บ่ต้องว่าอยู่หลายความ มึงเอานิ้วมึงมาตัวนี้
เอาให้มันเอาให้มัน
มึงอย่าบังอาจเสียงนิ้วเอานิ้วมึงมา
เอาให้มัน
เออ
มึงอย่ามาชี้หน้ากู นิ้วมึงเนี่ย
ตบแต่อะไรยังตบมันมีสินมันบ่ดังตบให้มันมีสิน
เอออยู่ไหนก็มาเศร้า
ก็แบบเลยพอ
ตบให้ดู
มาดังแห้ง
เฮ้ย
นั่งดีบ่
ลิงบ่เจียวหลบไป
มึงกับบ่เกี่ยว
บ่ได้
อีวันทองนี่มันเป็นเมียของเรา
ไม่ได้ว่า
เราจะเป็นคนตัดคอมันเอง
เอามันเลย
อย่าเถียงเรา
บ่ต้อง
เอามันเลย ตายสาม
โคตรแม่มึงเอ้ย
มุนกะทิมุนกะทิ
มึงจะไม่ให้กูกินครับพอให้แม่งไม่ก็นอนเนี่ยเทปิง แล้วกูอยากเฮ้ย Come on Come on please บักลา มึงอยากได้นิ้วบ่ มึงคืออยากแต่น้ำนิ้วแท้ บักสัตว์ทุกชนิด มาเอานิ้ว เดี๋ยว
สร้างเนี่ยกูบ่หูเลยกูนอนนา
โอ้ บอกเลขคนมาถึงแล้วทุดลงไปเรื่อยๆแหละวะตี
ว่าย
หานอนน้ำพ้นแหละวะตี
สองเดือนใหญ่บ้านกับกู
โพโอสาม โอ้โหบาลี ไอพี่ เอาสิมาห้องแมวมันบริเข้ากับหนาเจ้าได้เสียงแมว ต้องห้องเสียงไหม บอก เจ็บต้องร้องเสียงไหมอีก โอ้ห้องพ่อก็ได้เอา เจ๊ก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 กันนะ เออนี่คือ เป็นพระอิลีติบักลา บักลาเป็นพระอิลีติ
มึงคือว่ามึงคือกล้าเอิญบักลา ฮะแต่แมวเกิดรุ่นคนด่ากูเว้ย
เคยกินลูกปืนไหม
โอ๊ย มึงคือประหยัดเข้ากระเพาะกูรดเดี๋ยวนี้ ฮะ
ฮะ ใส่เสียงใส่เสียง
สร้างเด็ก
มานักเลงใส่ติพระอิลีคือพระอิลีไปใส่มากใส่มึงด้วย อุ้ยตายแล้ว สมัครลีขี่มอเตอร์ไซค์จะบานนี่
มาสร้างเฮ็ดจังสี่แท้อีนี่มาสร้างเฮ็ดแท้สู โอ้ยอีนี่มันสร้างเฮ็ดให้กูอายคนปานนี้แท้ ไอ้
ยังละบาด
มึงว่ากูไม่มีปีน
ปืนบ่แตก
ยิ่งฝ่ามาหานี่กันนะ